จับสองภรรยาสาวคนร้ายขนยาบ้ากว่า หนึ่ง ล้านเม็ดค่ะ ส่วนสองสามีใช้วิชาตัวเบาหลบหนีไปได้นะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนกองกำกับการสืบสวนนครบาลหนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาล วันนี้ไปจับกุมสองวัยรุ่นสาวค่ะ ขนยาบ้ากว่า หนึ่ง ล้านเม็ดนะคะ ซึ่งมีการเข้าไปบุกตรวจค้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในจังหวัดนครปฐมค่ะโดยผู้ต้องหาที่ทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้นะคะ คือนางสาวชนิดาหรือว่านุ่นอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนางสาวเบญจรัตน์หรือว่าแป้งอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ซึ่งของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่ตรวจยึดมาได้ในครั้งนี้นะคะ เป็นยาไอซ์ถึง เก้าสิบสาม กิโลกรัม และยาบ้าอีกทั้งหมด หนึ่ง ล้านกว่าเม็ด รวมถึงรถกระบะที่ใช้ในการขน หนึ่ง คันค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ชุดจับกุมได้มีการสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ประกอบกับได้รับแจ้งนะคะ ว่ามีชายไทยชื่อนายอนาวิน อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ แล้วก็นายนพดลอายุ ยี่สิบ ปี พฤติกรรมทั้งสองคนนั้นมีพฤติกรรมคือลักลอบขนยาเสพติดนะคะ เมื่อมีลูกค้าสั่งก็จะนำยาเสพติดเนี่ยไปวางให้กับลูกค้าในพื้นที่จุดต่างๆค่ะ จนกระทั่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ พบทั้งสองคนนั้นขับรถเข้ามาในพื้นที่บ้านของนางสาวชนิดา ก็เลยมีการเข้าไปจับกุม แต่ปรากฏว่าก็จับได้แค่สองภรรยาสาวเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนายอนาวินและนายนพดลนั้นใช้จังหวะที่ทางเจ้าหน้าที่เผลอหลบหนีไปได้ค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามจากการเข้าจับกุมในครั้งนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจ้งข้อหาและขยายผลต่อไปค่ะ